คุณผู้ฟังคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนนะคะก็อาจจะเห็น แรงงานต่างด้าวหรือว่าคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาประกอบอาชีพหลายๆอาชีพนะคะในบ้านเราแล้วก็เกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะคนเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาแย่งอาชีพหรือเปล่านะคะอาชีพสำหรับคนไทยนะคะหลายๆอาชีพเลยแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการอื่นๆนะคะจะมีส่วนในการดูแลเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะวันนี้ค่ะทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานนะคะคุณวรรณรัตน์ศรีสุขใสค่ะในฐานะโฆษกกระทรวงแรงงานด้วยตอนนี้ท่านรองปลัดอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองปลัดคะ
สวัสดีครับคุณนรมนสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะขออนุญาตสวัสดีนะคะย้อนหลังวันตรุษจีนหนึ่งวันนะคะท่านขา
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะเราเองอาจจะได้เห็นว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือว่าคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาประกอบอาชีพบางอาชีพอย่างเช่นช่างทำผมหรือว่าอาชีพนวดแผนไทยเนี่ยค่ะก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะแรงงานต่างด้าวเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยหรือเปล่าในเรื่องนี้ทางกระทรวงแรงงานมีการดูแลยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ กรณีที่ที่มีการร้องเรียนนะครับว่ามีแรงงานต่างด้าวนะครับเข้ามาประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเร่ขายสินค้านะครับขายอาหารนวดแผนไทยนะครับหรือช่างทำผมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับปริมณฑลแล้วก็จังหวัดเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุยหรือพัทยานะครับ
ค่ะ
กระทรวงแรงงานขอขอแจ้งนะครับขอแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าอาชีพเร่ขายสินค้านั้น
ค่ะ
ขายอาหารนะครับนวดแผนไทยและช่างทำผมเป็นอาชีพที่ห้ามชาวต่างชาติทำนะครับซึ่งซึ่งกำหนดอยู่ในพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพอศสองพันห้าร้อยหกสิบครับแล้วก็มีประกาศของกระทรวงแรงงานนะครับในเรื่องของการกำหนด
ค่ะ ค่ะ
งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำซึ่งมีทั้งหมดสี่สิบงานนะครับแล้วก็แยกเป็นสี่บัญชีนะครับ
ค่ะ
โดยโดยโดยแยกเป็นบัญชีที่หนึ่งนะครับเป็นงานงานพวกนี้นี่เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาดนะครับมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดงานนะครับก็อาทิเช่นงานพวกงานเจียระไนเพชรพลอย
ค่ะ ค่ะ
งานตัดผมเสริมสวยงานนวดไทยงานเร่ขายสินค้าเป็นต้นนะครับอันนี้บัญชีที่หนึ่งห้ามเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
ส่วนงานที่ให้คนต่างด้าวทำได้นะครับแต่มีเงื่อนไขนะครับอันนี้มีทั้งหมดสิบสามงานครับแยกเป็นบัญชีที่สองนะครับซึ่งต้องเป็นคนต่างด้าวของประเทศที่มีข้อตกลงกับประเทศไทยเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถทำได้นะครับก็ได้แก่งาน วิชาชีพบัญชีงานวิชาชีพวิศวกรรมงานวิชาชีพสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็ในบัญชีที่สามนั้นนะครับเป็นงานที่คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือได้นะครับเฉพาะงานที่มีนายจ้างซึ่งมีอยู่แปดงานครับนะครับได้แก่งานกสิกรรมเลี้ยงสัตว์ป่าไม้ประมง
ค่ะ
งานช่างก่ออิฐช่างไม้ช่างก่อสร้างนะครับ งานทำที่นอนหรือผ้าห่มนวม งานทำมีด งานทำรองเท้า งานทำหมวก งานประดิษฐ์เครื่องแต่งกายและก็งานเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็งานบัญชีสุดท้ายคืองานบัญชีที่สี่นะครับทำได้โดยมีเงื่อนไขนะครับเฉพาะงานที่นายจ้างและที่รัฐบาลไทยได้ทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ไว้กับรัฐบาลของประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และก็เวียดนาม ก็มีอยู่สองงานครับได้แก่งานกรรมกร และก็งานขายของหน้าร้านครับ ก็แยกเป็นสี่บัญชีครับ
ค่ะก็คือถ้าดูกฎหมายอย่างที่ท่านโฆษกนะคะไล่เรียงมาว่ามีสี่บัญชีเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างกำหนดชัดเจนเลยนะคะว่าอาชีพไหนทำได้อาชีพไหนทำไม่ได้อาชีพไหนที่สามารถทำได้แต่ว่าต้องเป็นข้อตกลงโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีนายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนกฎหมายนำแรงงานต่างด้าวมาทำงานในอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยล่ะคะทางกระทรวงแรงงานมีมาตรการดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ปัญหาการแย่งอาชีพของคนไทยนะครับ หรือการเข้ามาทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับโดยไม่มีใบอนุญาตนั้นนะครับ
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นห่วงผู้ใช้แรงงานไทยนะครับ ท่านได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านได้กำกับดูแลและก็สั่งการให้กรมการจัดหางานนะครับซึ่งเป็นกรมที่มีหน้าที่บริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับ
ค่ะ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางนะครับจากสำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครสิบพื้นที่นะครับพื้นที่หนึ่งถึงสิบ
ค่ะ
ได้ลงไปตรวจสอบนะครับการทำงานของคนต่างด้าวของนายจ้างของสถานประกอบการอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่แย่งอาชีพคนไทยนะครับทั้งนี้เพื่อควบคุมและก็ตรวจสอบนะครับและก็ดำเนินคดีกับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายนะครับในขณะเดียวกันก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับสร้างการรับรู้ให้นายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ทั้งนี้ท่านรัฐมนตรีนะยังได้แต่งตั้งคณะทำงานชุดเฉพาะกิจนะครับตรวจสอบนะครับการลักลอบการทำงานโดยผิดกฎหมายของคนต่างด้าวนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับโดยได้บูรณาการร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวนะครับตำรวจสันติบาลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมสรรพากรเป็นต้นนะครับซึ่งข้อมูลณเดือนธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับมีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตที่ทำงานในประเทศนั้นจำนวนประมาณสักสองล้านเก้าแสนกว่าคนนะครับซึ่งในปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นั้นกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวนะครับทั้งสิ้นไปประมาณ สี่แสน กว่าคนนะครับเกือบ ห้าแสน คน แล้วก็มีการดำเนินคดีกับนายกับคนต่างด้าวในกรณีที่แย่งอาชีพคนไทยนะครับไปทั้งสิ้นนี่
ค่ะ
เก้าร้อยกว่าคนนะครับโดยแบ่งเป็น
ค่ะ
สัญชาติเมียนมานี่สี่ร้อยกว่าคนสัญชาติลาวก็ร้อยกว่าคนแล้วก็กัมพูชาประมาณก็ร้อยกว่าคนนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทั้งทั้งหมดนี้นะครับถูกดำเนินคดีอ่า อ่ามากที่สุดนะครับความผิดก็อ่าเป็นงานเร่ขายสินค้านะครับลดลงมาก็เป็นขายของหน้าร้านแล้วก็ช่างอิฐช่างไม้ช่างก่อสร้างอาคารลดลงมานะครับ
ค่ะ อืม
ในปีงบประมาณนี้นะครับปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับสามเดือนเศษนั้นได้มีการตรวจสอบการทำงานคนต่างด้าวไปแล้วนี่นะครับแสนกว่ารายนะครับเกือบ สองแสนรายนะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีคนต่างด้าว
ค่ะ ค่ะ
ที่มาแย่งอาชีพคนไทยนั้นไปทั้งสิ้นนี่สามร้อยสิบห้าคนนะครับก็เมียนมามากที่สุดนะครับเป็นร้อยกว่าคนแล้วก็ ลดลงมาก็เป็นกัมพูชาเจ็ดสิบกว่าคนแล้วก็ลาวนะครับก็ความผิดก็เช่นเช่นเดิมนะครับก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ขายของหน้าร้านเลขขายสินค้านะครับแล้วก็ลดลงมาก็ขายของหน้าร้านแล้วก็งานช่างอิฐช่างไม้ช่างก่อสร้างครับ
ค่ะ
ทั้งนี้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดนี้นะครับที่ทำความผิดที่แย่งอาชีพคนไทยนั้นนะครับ
ค่ะ
จะได้ถูกควบคุมตัวแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนนะครับในพื้นที่แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาเรื่องของคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้นะครับก็เป็นไปตามมาตราแปดตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวครับ
ค่ะ ค่ะค่ะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็มีการใช้มาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามถึงบทลงโทษล่ะคะบทลงโทษสำหรับคนต่างด้าวหรือว่านายจ้างที่จ้างคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่สิทธิที่เรากำหนดไว้ในข้อกฎหมายเนี่ยค่ะจะมีบทลงโทษยังไงบ้างคะ
ครับ ครับครับ งานที่ห้ามแรงงานต่างด้าวทำนั้นนะครับมีทั้งหมดสี่สิบงานนะครับแบ่งเป็นงานที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ห้ามทำเด็ดขาดที่ยี่สิบเจ็ดงานแล้วก็งานที่คนต่างด้าวทำได้มีเงื่อนไขสิบสามงานนะครับซึ่งอาจเจ้าหน้าที่เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ทั่วในทุกพื้นที่นะครับหากตรวจสอบพบการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่จะทำได้นั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นการฝ่าฝืนตามมาตราแปด
ค่ะ ค่ะ
ตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวนะครับซึ่งซึ่งก็จะมีโทษนะครับจะมีโทษเปรียบเทียบปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทนะครับถึง ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็จะถูกส่งตัวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรนะครับ ส่วนกรณีที่นายจ้างนะครับที่จ้างคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับหรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่ทำได้นั้นนะครับก็จะเป็นการฝ่าฝืนตามมาตราเก้าตามพระราชกำหนดนะครับซึ่งก็จะมีโทษนะครับตั้งแต่เปรียบเทียบปรับนะครับหนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนบาทนะครับต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดเป็นรายคนนะครับแล้วก็หากทำความผิดซ้ำนะครับจะต้องระวังโทษจำคุกอันนี้มีโทษจำคุกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งปีนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะครับต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนนะครับแล้วก็ยังห้ามนายจ้างนั้นนะครับจ้างคนต่างด้าวนะทำงานเป็นเวลาสามปีนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ถ้าฟังบทลงโทษแบบนี้ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังดูเหมือนว่าจะมีคนที่ฝ่าฝืน
ครับ
จนเราเองก็ต้องดำเนินคดีนะคะตามตัวเลขที่ท่านโฆษกบอกไว้นะคะ
ครับ ครับผมครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านโฆษกนะคะช่วยฝากถึงนะคะนายจ้างที่จ้างงานแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานนะคะ รวมไปถึงคนที่ฟังรายการอยู่เนี่ยค่ะจะปฏิบัติตัวยังไงคะสำหรับเรื่องของการจ้าง แรงงานต่างด้าวเพื่อให้เป็นไปตามข้อกฎหมายแล้วก็ไม่ให้มีปัญหาตามมาในภายหลังนะคะ
ครับก็ฝากถึงนายจ้างนะครับสถานประกอบการที่ต้องการใช้แรงงานต่างด้าวทำงานนะครับ ก็ขอให้ดำเนินการขออนุญาตใช้แรงงานต่างด้าวให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในจ้างในการจ้างแรงงานต่างด้าวนั้นนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดด้วยนะครับแล้วก็พระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพอศสองพันห้าร้อยหกสิบอย่างเคร่งครัดนะครับเนื่องจากกลุ่มแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่อาจจะเป็นผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการครับและอาจจะมีความผิดฐานฐานค้ามนุษย์ด้านแรงงานนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะ
ซึ่งหากนายจ้างกระทำความผิดเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานนะครับตามมาตรา หกทับหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นั้นนะครับก็จะมีโทษสูงอีก นะครับเป็นโทษ
ค่ะ
ระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงสิบสองปีนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ สี่แสน ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทนะครับ ดังนั้นจึงขอฝากนายจ้างนะครับให้ดูแลแล้วก็ในการจ้างแรงงานต่างด้าวนั้นนะครับขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับนะครับประชาชนผู้พบเห็นแรงงานต่างด้าวทำงานนะครับโดยไม่มีใบอนุญาตหรือเห็นว่ามีพฤติการที่น่าจะผิดกฎหมายนะครับหรือพบเห็นการจ้างแรงงานต่างด้าวที่ทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
สามารถแจ้งข้อมูลนะครับแจ้งเบาะแสให้กับสำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัดครับแล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบนะครับหรือสะดวกโทรมาที่สายด่วนของกระทรวงแรงงานครับหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองนะครับกรมการจัดหางานหรือสายด่วนหนึ่งหกเก้าสี่นะครับโดยตรงที่กรมการจัดหางานนะครับ
ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นการป้องกันนะคะในส่วนของการทำผิดกฎหมายซึ่งอาจจะเป็นกลายเป็นปัญหาสังคมในอนาคตได้และอย่างที่ผ่านมาเราเองก็ทราบดีว่าบางทีถ้ามีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายมันก็นำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่างนะคะปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรม
ครับ
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบก็อาจจะไม่ทั่วถึงด้วยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องชาวไทยได้ อีกเรื่องนึงขออนุญาตเรียนสอบถามท่านโฆษกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะท่านคะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเราเองอาจจะมีปัญหาการขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะภาคบริการภาคการท่องเที่ยวหลังจากที่เราเปิดประเทศเรา
ครับ
ฟื้นการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็กลับมามีกิจกรรมต่างๆมากมายดูเหมือนว่าท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรามีแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเรื่องนี้ท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุชาติชมกลิ่นได้สั่งการไป ทุกจังหวัดนะครับเรามีหน่วยงานของของกระทรวงแรงงานอยู่ในทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนะครับได้ประสานกับ
ค่ะ
สมาคมการท่องเที่ยวหอการค้านะครับสภาอุตสาหกรรมในจังหวัดนะครับได้ประชุมแล้วก็หาแนวทางร่วมกันนะครับในการที่จะ
ค่ะ
พัฒนาทักษะนะครับแล้วก็เตรียมกำลังคนเตรียมกำลังแรงงานนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์ของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในแต่ละจังหวัดอันนี้ได้ดำเนินการไปแล้วในทุกจังหวัดครับ
ค่ะค่ะก็เป็นการทำตามนโยบายด้วยแล้วก็เห็นดูเหมือนว่าท่านนายกเองท่านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าปัญหาก็น่าจะคลี่คลายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีนักศึกษาจบใหม่ออกมาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะท่านโฆษกคะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีนักศึกษาจบใหม่มาด้วยครับครับก็มารองรับแรงงานกลุ่มเหล่านี้ได้ด้วยครับครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะแล้วจากการติดตามเนี่ยเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศของแรงงานไทยนี่ หลังจากหลายๆประเทศเริ่มเปิดประเทศนี่ตัวเลขเพิ่มขึ้นไหมคะท่านคะ
เอ่อก็เอ่อมีเพิ่มขึ้นครับมีเพิ่มขึ้นมีทางอิสราเอลมีมีทางเกาหลีเพิ่มขึ้นครับซึ่งหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีท่านได้ไปไป
ค่ะ
ตรวจเยี่ยมแล้วก็ดูงานในต่างประเทศนั้นก็ได้มีความตกลงร่วมกันนะครับในการที่จะขยายตลาดแรงงานให้
ค่ะ
พี่น้องแรงงานไทยที่ประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศได้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องและได้รับการดูแลสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยด้วยนะคะก็หวังว่า
ใช่ครับ
เรื่องของภาคแรงงานจะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญอีกหนึ่งเครื่องยนต์สำคัญนะคะในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่เราเองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณนะคะท่านรองปลัดและก็ในฐานะโฆษกกระทรวงแรงงานด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงภาคแรงงานด้วยไว้โอกาสหน้านะคะถ้ามีประเด็นที่เป็น
ครับ
ข้อสงสัยนะคะหรือว่าเพิ่มเติมอาจจะขออนุญาตรบกวนท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณวรรณรัตน์ ศรีสุขใสนะคะท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะโฆษกกระทรวงแรงงานค่ะก็เรียกได้ว่ามีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องของการดูแลนะคะการแก้ปัญหาทั้งแรงงานไทยด้วยแล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วยโดยเฉพาะหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามจากคุณผู้ฟังว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเห็นแรงงานต่างด้าวเข้ามาประกอบอาชีพที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการแย่งอาชีพคนไทยหรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างเราเองนะคะก็มีกฎหมายที่ค่อนข้างกำหนดไว้ชัดเจนนะคะว่ามีอาชีพไหนทำได้อาชีพไหนทำไม่ได้แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอาจจะมีแรงงานต่างด้าวหรือว่าอาจจะพบเห็นนะคะแรงงานต่างด้าวที่ประกอบอาชีพเร่ขายสินค้าขายอาหารนวดแผนไทยแล้วก็รวมไปถึงอาชีพช่างช่างทำผมด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นคำถามว่าคนต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยหรือไม่นะคะแล้วก็มีอาชีพอะไรบ้างนะคะอาชีพอะไรกันแน่ที่คนต่างด้าวสามารถทำได้สิ่งสำคัญค่ะ ผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างเองก็จะต้องทำตามกฎหมายหรือว่าปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะว่าอย่างที่ ท่านรองปลัดบอกนะคะถ้าสมมติว่าทำผิดกฎหมายแล้วก็จะมีบทลงโทษนะคะค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะมีทั้งโทษ จำโทษปรับนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยก็ไม่คุ้มด้วยนะคะบางทีเนี่ยเรานำแรงงานต่างด้าวเข้ามา ทำงานและผิดกฎหมายมีความผิดเนี่ยอาจจะถูกสั่งห้ามนะคะจ้างแรงงานต่างด้าวแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่ออาชีพหรือว่าส่งผลกระทบต่อธุรกิจอย่างแน่นอนค่ะและสิ่งสำคัญอาชีพไหนที่เป็นอาชีพสงวนไว้สำหรับคนไทยก็ต้องสงวนไว้สำหรับคนไทยเพราะว่าก็ยังมีเรื่องของปัญหาคนไทยที่ยังเป็นผู้ว่างงานอยู่นะคะแม้ว่าตัวเลขจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีบางส่วนอยู่แต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญก็คือนี่แหละค่ะเรื่องของการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศซึ่งก็มีการขับเคลื่อนในช่วงที่ผ่านมาไปยังไงไปให้ถูกกฎหมายเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศคนเหล่านี้ล่ะค่ะที่ไปประกอบอาชีพแล้วก็สร้างรายได้แล้วก็ส่งรายได้กลับมาที่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเรื่องนี้นะคะทางกระทรวงแรงงานเขาจะขับเคลื่อนต่อไปอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวให้ตามกันต่อค่ะ